สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน พอดีนะครับผมไปเจอข่าวข่าวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะ สะเทือนวงการฟุตบอลอาเซียนพอสมควรนะครับ เขาพูดถึงเรื่องยุคใหม่หรืออีราใหม่ของฟุตบอลมาเลเซีย บอกว่าตอนนี้ยุคใหม่ของฟุตบอลมาเลเซียมาถึงแล้วนะครับ โครงการค้นหาผู้เล่นมรดกทางวัฒนธรรมของมาเลเซียจากทั่วโลกนะครับกำลังดำเนินการอยู่ มาเลเซียจะเดินตามรอยอินโดนีเซียในการนำผู้เล่นจากต่างแดนกลับบ้านได้หรือไม่นะครับ แทบจะรอไม่ไหวที่จะเห็นการปฏิวัติวงการฟุตบอลมาเลเซียในครั้งนี้นะครับ โดยในภาพข่าวดังกล่าวนะครับ เป็นภาพของท่านสุลต่านอิบราฮิมอิสมาอิลนะครับนายกได้ถ่ายภาพยืนคู่กับท่านประธานฟีฟ่านะครับ ในการประชุมที่ น่าจะเป็นรายการเดียวกันครับที่มาดามแป้งเดินทางไปประชุมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะ สำหรับการเปิดเผยของสมาคมฟุตบอลมาเลเซียมาครั้งนี้ทำให้ผมเซอร์ไพรส์มาก ชื่อโครงการ The Project to Scout Malaysian Heritage Player Worldwide is on the way นะครับเป็นโครงการที่ตั้งชื่อนะมรดกทางวัฒนธรรมของมาเลเซีย นะครับคำว่ามรดกเนี่ยผมนึกผมนึกถึงกัมพูชายังไงก็ไม่รู้ครับผมนึกถึงเขมรยังไงไม่รู้ครับไอ้มรดกวัฒนธรรมมรดกมรดกเนี่ย คือชื่อเพราะเหลือเกินครับมันมันเป็นการดำเนินการตามรอยทางของอินโดนีเซียนะ ซึ่งผมดูแล้วนะแนวโน้มเนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นโครงการของ มิสเตอร์โทเฮียหรือว่า จะมีมีการปรึกษาหารือหลายด้านนะเท่าที่ผมดูนะปฏิกิริยาเกี่ยวกับฟีฟ่าเนี่ย นะครับ ในการให้โอนตัวผู้เล่นที่มาอยู่ในประเทศนั้นได้ห้าปีนะก็โอนตัวได้เลย หรือว่าการสามารถโอนตัวได้ในกรณีที่ นักเตะนะครับในชาตินั้นๆนะมีปู่ย่าตายายนะชั้นที่สามเลยเขาเรียกว่าลูกเสี้ยวเข้ามาในประเทศได้ แต่ดูแต่ดูเข็มของทาง มาเลเซียแล้วนะเขาพยายามจะโอนมาหลายตัวแล้วนะครับ โอนที่ว่าไม่ใช่ลูกเสี้ยวนะครับคือเขาจะโอนตัวต่างประเทศมาเลย นะครับแต่ว่าเขาก็ใช้คำว่ามรดก ผู้เล่นมรดกทางวัฒนธรรมของมาเลนะ คือมันเป็นคำพูดที่ถ้าแปลแล้วก็คงเป็นคำว่ามรดกทางวัฒนธรรมนี่แหละครับถ้าให้ผมแปลนะภาษาอังกฤษเนี่ยตัวเนี้ย คือกำลังดำเนินการอยู่และชัดเจนครับว่าเดินตามรอยอินโดนีเซียซึ่งเป็นข่าวที่อาเซียนจะต้องตกใจพอสมควรครับ เดี๋ยวคืนนี้ครับผมคิดว่านะรอบดึกผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความเคลื่อนไหวนะครับพลาดไม่ได้นะครับ ผมจะพูดในในเชิงลึกเลยเกี่ยวกับความเคลื่อนไหว ของประเทศต่างๆนะในในย่านภูมิภาคอาเซียนของเรา ที่กำลังสร้างทีมฟุตบอลในลักษณะแตกต่างกัน มีหลายอย่างที่เราควรจะจับตามองอย่างยิ่งครับ เพราะว่าผลปรากฏต่างๆเหล่านี้เนี่ย ตอนตอน เอ เอฟ เอฟ มันไม่เท่าไหร่หรอกครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มันจะมาปรากฏตอนฟุตบอลคัดเลือกในรอบคัดเลือกเอเชียนคัพที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปหนึ่งปีเต็มๆครับ ที่มีการแข่งขันรอบคัดเลือกกันเนี่ย ประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยจะเข้าร่วมนะครับหลายประเทศ และปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเราจะเห็นได้นะครับว่า ทีมชาติไทยเราโดยโค้ชมาซาดะอิชิเนี่ย ได้ใช้ระบบ Japan Way เต็มระบบครับ มันไม่ใช่แค่ตาที่เรามองเห็นนะครับที่อิชิกำลังทำตอนนี้ เขาวางแผนไว้ละเอียดรอบคอบมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการดึงนิชิกายะมาช่วยใน ยู ยี่สิบสาม การมีโค้ชชาวญี่ปุ่นที่ทำงานระดับโลกนะเคยเป็นโค้ชฟิตเนสนะ ของทีมชาติเยอรมันมาแล้วนะครับ เข้ามาอยู่ในทีมชาติไทย และยังมีโค้ชประตูผู้รักษาประตูและมีสตาฟทีมงานนะพูดง่ายๆว่าเต็มชุดนะ แล้วแค่นั้นมันไม่ใช่เรียกว่า Japan Way หรอกครับ การทำงานที่สอดคล้องนะสอดรับสอดประสานกับทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยคือมาดามแป้งเนี่ย ถือว่าเป็นการทำงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะระหว่างเฮดโค้ชกับสมาคมในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมาครับ และในรอบ ห้าสิบ ปีที่ผมเห็นมาเนี่ยไม่เคยมียุคไหนที่มีผลงานคุณภาพขนาดนี้มาก่อน สิ่งที่ผมพูดนี่คือข้อเท็จจริงครับ และในวันนี้ผมเสียใจมากที่มีกระแสข่าวดราม่าเกี่ยวกับเรื่องมาดามแป้งกับอิชิ ผมบอกไว้เลยครับว่า ทั้งมาดามแป้งและอิชิต่างเป็นผู้ที่เสียสละให้วงการฟุตบอลไทยทั้งคู่ และแต่ละท่านเนี่ยมีหน้าที่แตกต่างกัน มุมมองมาดามแป้งเนี่ยท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นนายกสมาคม ก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้ต้อนรับแขกติดต่อนักเตะ นะครับต่างประเทศ ที่จะเข้ามาร่วมทีมชาติไทยนะ จะต้องพูดคุยกับเพื่อนนานาชาติในย่านอาเซียน ติดต่อกับ สมาคมกับฟีฟ่านะ สมาคมต่างๆในย่านเอเชีย ภารกิจก็มากมายครับในจะต้อง มาทำความเข้าใจกับแฟนบอลนะเพื่อจะให้สภาวะการของฟุตบอลไทยเนี่ยราบรื่นเดินไปได้ดีที่สุด จุดนี้ก็เป็นภาระหนักอึ้งของทางมาดามนะทางท่านนายกเนี่ย นวลพันธ์ล่ำซำเนี่ย ส่วนทางด้านอิชิก็มีภารกิจทางด้านเทคนิคฟุตบอลทางด้านการสร้างทีมชาติไทย นะครับแล้วก็รวมกันกับทำงานร่วมกับทางประธานฝ่ายเทคนิคนะ ดร.ชาญวิทย์ผลชีวินในการพัฒนาโครงสร้างฟุตบอลไทยไปถึงรากถึงด้านด้านเยาวชน โดยการสอดรับสอดประสานในการทำงานของนโยบายของมาดามแป้ง ลงมายังหน่วยงานต่างๆนะที่มารับผิดชอบช่วยกันในหน้าที่ของสฟุตบอลไทยหรือ เอฟ เอ Thailand เนี่ย ไปจนถึงระบบ Talent ไอ ดี ครับที่ส่งเสริมมาจากทางฟีฟ่าขึ้นมาหาโค้ชเจเด็ดมีลาภซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับมาดามแป้งเพราะว่าเคยทำงานร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรวมทั้ง ยู ยี่สิบ เนี่ย ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่ชาย เป็นคนที่ประประคับประคองสมาคมมาช่วยกันมาตลอด นะครับ ทางด้าน บี จี เองถึงแม้จะมีกระแสดราม่าอะไรก็ตามแต่ แต่ท่านประธาน บี จี เองก็ยังมีพื้นที่นะสละพื้นที่ทำการซ้อมนะให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ องค์ประกอบทุกอย่างกำลังดำเนินไปด้วยดีนะ แต่ผมคิดว่าเราจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องการเสนอข่าว และเราเป็นแฟนบอลเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะเบาๆนะครับในเรื่องที่จะพูดจาอะไรออกมาทำให้มันเกิดประเด็นที่มันจะมาทำร้ายวงการฟุตบอลไทย ตอนนี้ผมบอกท่านไว้เลยครับ ทีมชาติไทยเดินมาอย่างยอดเยี่ยมในระบบ Japan Way เป็นระบบที่มีสปิริตมากๆ และเป็นระบบที่จะสามารถพาเราไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้อย่างแน่นอนครับ ตอนนี้มันผลิดอกออกผลมาเยอะแล้ว ตอนนี้ถ้าต้องกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพที่เป็นครอบครัวฟุตบอลไทยนะครับ ที่มองดูทีมชาติไทยตอนนี้ ผมเชื่อว่าท่านเห็นความหวังแล้วล่ะ เห็นการประสานงานในแดนรุก เห็นสุพนัทเหมือนตา เห็นวิลเลียมไวเดเชอร์นะ และข่าวดีที่สุดครับ ตอนนี้น้องเบนนะ เบนจามินเจมส์เดวิส ลงมาซ้อมได้แล้วครับ มีโอกาสที่เบนจะ comeback อีกครั้งในนัดที่เจอกัมพูชา เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ค่อนข้างที่เราจะต้อง rotation นักเตะจำนวนมากพอสมควร ข่าวนี้แหละครับมันทำให้ผมรู้สึก รู้สึกอึ้งนะ มาเลเซียเนี่ยเขาทำทำทีจะโอนตัวนักเตะต่างชาติมาหลายครั้งแล้ว และครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่มีท่าทีที่ชัดเจน แต่มาวันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนโค้ชครับ ใช้โค้ชออสเตรเลีย แล้วตอนนี้เขาประกาศออกมาอย่างแทบจะเป็นทางการแล้วล่ะครับ สื่อมวลชนของอาเซียนนำมาลงขนาดนี้ถือว่าเป็นการเปิดหน้าครับ เต็มที่เลย ทีมฟุตบอลที่เป็นเสือเหลืองดีเอ็นเอเสือเหลือง เราจะไม่เห็นอีกต่อไปครับ ต่อไปนี้ทีมที่เป็นทีมมาเลเซียจะมุ่งตรงไปสู่การใช้ตัวผู้เล่นสากลคือแต่ตัวตัวต่างชาตินะพูดตรงไปตรงมาเถอะนะครับ ซึ่งระบบนี้มันเป็นระบบเดียวกันกับอินโดนีเซียก็พูดชัดเจนครับ เขามีชื่อโครงการเสียด้วยครับ The Project of Scout Malaysian Heritage Player Worldwide is on the way เนี่ยหรือโครงการค้นหาผู้เล่นมรดกทางวัฒนธรรมผมผมนึกถึงคำนี้ทุกทีนะพูดคำนี้นึกถึงกัมพูชาครับ โครงการค้นหาผู้เล่นมรดกทางวัฒนธรรมของมาเลเซียจากทั่วโลก ชื่อเพราะมากครับ แต่สิ่งที่ผมพูดเกี่ยวกับวิธีการทำงานของอินโดนีเซียเนี่ย ผมพูดมาหลายคลิปแล้วผมพูดมานานแล้ว ผมคิดว่าคนที่ติดตามช่องผมจะเข้าใจว่า มันอยู่ตรงกันข้ามกับระบบ Japan Way โดยสิ้นเชิง ซึ่ง Japan Way เนี่ยภาพรวมก็คือการสร้างมาจากฐานราก ซึ่งมาดามแป้งเนี่ยให้ความสำคัญการพัฒนาเยาวชนเราอย่างมากเลยนะครับ จะมีสี่ข้อคือสร้างทีมชาติสองสร้างสร้างเยาวชนสามสร้างโค้ชแล้วก็ข้อสี่สร้างการประชาสัมพันธ์และครอบครัวฟุตบอลครับ นี่คือ Japan Way ตอนนี้มันกำลังเดินมาจะครบแล้วครับ และสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านช่วยกันดูแลมากที่สุด คือดูแลทีมงานของ เอฟ เอ Thailand ชุดนี้ครับ ถ้าดูแลไปได้อีกสักประมาณสักไม่ต้องนานครับ สองสาม ปีเนี่ย เอา สอง ปีถึง สาม ปีเนี่ยคัดเลือกฟุตบอลโลก เราจะเห็นหน้าเห็นหลัง เราจะได้ไปบอลโลกครับ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ลุ้นแล้วครับตอนเนี้ย แล้วนักเตะไทยอย่างชุดของสุพนัทนะ ชุดเดิมของสุพนัท นะครับ ชุดใหม่ของสุพนัทนะยังบัตรเนี่ย แล้วก็ชุดเดิมของพี่เจ้าเช็คเนี่ยสุภโชค ไล่ขึ้นไปหาโกอุ้มแน่นอนครับ พี่เจช่วยแน่ครับในช่วงนี้ แต่ก็ภาวนานะอยากให้พี่อุ้มพี่เจได้มีโอกาสไปเตะบอลโลกในปี สองพันสามสิบ ด้วยกันนะถ้าเป็นไปได้ เราต้องพูดสิ่งที่เป็นมงคลครับท่านผู้ฟังที่เคารพ อย่าไปบอกว่าเราไปไม่ได้ครับ ญี่ปุ่นเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะแย่กว่าเราด้วยซ้ำไปบางช่วงนะเขายังกล้าพูดว่าเขาจะเป็นแชมป์โลกครับ ในตอนวันที่เขาประกาศว่าเขาจะไปเป็นแชมป์โลกอ่ะเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ สิบเก้า ปีที่แล้วอ่ะ ยังไม่มีใครเชื่อแล้วครับเพราะว่าญี่ปุ่นไปก็ยังแพ้อยู่เลยไปบอลโลกครั้งแรกๆอ่ะ แล้วก่อนที่เขาจะไปบอลโลกเขาก็ประกาศว่าเขาจะไปบอลโลกก็ไม่มีใครเขาหัวเราะทีมชาติตัวเองอ่ะ เพราะฉะนั้นเราลบมิติที่ไม่เป็นสาระออกไปคนไทยแท้ๆเนี่ย ถ้าท่านบอกว่าเราแย่อยู่ไปไม่ได้เนี่ย ผมถามท่านคืนว่ามีหนทางไหนจะไปได้ไหมถ้าบอกว่าทั้งชาตินี้ก็ไม่ได้ไปท่านก็เลิกดูบอลไทยไปเลยครับถ้าท่านจะมีมุมมองแบบนี้ท่านจะมาดูให้เสียเวลาทำไมครับ อ่าเงียบๆไปแล้วเลิกดูจะดีกว่านะสำหรับผมคิดนะ แต่แน่นอนครับผมเชื่อนะว่ามีเพื่อนๆที่มีจิตใจเป็นบวก และมองเห็นคุณค่าตรงนี้นะของสมาคมฟุตบอลในยุคนี้และ โค้ชอิชิเนี่ย ร่วมกันมองเห็นอย่างชัดเจนครับว่าเรามีโอกาส ไปฟุตบอลโลกอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้เรามาคุยกันคลิปกลางคืนครับผมจะผมจะพูดเกี่ยวกับโครงสร้างฟุตบอลในอาเซียนให้ฟังนะ คลิปคืนนี้เนี่ยละเอียดแน่ครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องนี่แหละครับทีมชาติไทยเราจะพบกับทีมชาติกัมพูชาที่กำลังจะเดินทางมาพบกับเราในวันพรุ่งนี้เนี่ย เป็นแมตช์สำคัญครับ ที่เราเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติกัมพูชา เกี่ยวกับฟุตบอลเราดีกว่านะครับช้างศึกทีมชาติไทยเราที่กำลังจะต้อนรับการมาเยือนของ กัมพูชานะครับที่จะมาเยือนเราในวันพรุ่งนี้ครับวันที่ยี่สิบ ที่เราจะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถาน กัมพูชาเองนะครับมาครั้งนี้เขาต้องชนะเราสถานเดียวนะครับ ไม่สามารถจะเสมอหรือแพ้ได้เลยถ้าหวังจะจะเข้ารอบต่อไปนะ นะครับก็ได้ยินข่าวคราวนักเตะตัวหลักกัมพูชานะบาดเจ็บนะสองสามตัว เป็นนักเตะที่เป็นตัวโอนนะครับที่เป็นตัวหลักเขาเลย ตรงนี้ก็อ่อนยวบแน่นอนครับสำหรับกัมพูชา สำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับ ครั้งนี้บินกลับมาด้วยความเหนื่อยล้า นักเตะนะครับบุรีรัมย์อย่างสุพนัทเหมือนตานะครับ นักเตะหลายๆคนนะ ที่ที่กลับมาก็ค่อนข้างจะเหนื่อยล้านะครับเพราะว่า สุพนัทเนี่ยยืนยืนยืนหลักมาสามเกมเป็นตัวหลักตัวแบกมาเลยครับ แล้วก็มีนักเตะหลายๆคนที่ทุ่มเทในการเล่น ไวเดเชอร์ลงลงแมตช์ล่าสุดนะขณะเขาได้พักนะครับแต่ผมคิดว่าเขาเหนื่อยมากเหมือนกันเพราะว่าเขาทุ่มเท passion อย่างไวเดเชอร์นี่แหละคือ คือสปิริตในการเล่นของทีมชาติไทยในอนาคตนะครับ เรื่องเกี่ยวกับทีมชาติไทยนะครับ ในการลงเล่นกับกัมพูชาครั้งนี้นะ แน่นอนครับเรา rotation แน่นอน เรา rotation แน่นอนแต่ไม่ได้หมายความว่า เราจะเสมอหรือหรือแพ้นะ rotation แต่เราจะเอาชนะ มันมีหลายประเด็นครับที่มันมันมีความจำเป็นกับเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเกี่ยวกับ ranking ฟีฟ่าเราเสมอหรือแพ้ ทีมอย่างกัมพูชาไม่ได้เลย เพราะมันจะทำให้เราเสียคะแนน ranking ฟีฟ่าหลายคะแนนครับมันจะทำอันดับอันดับโลกที่ที่เราสะสมไว้นี่หล่น นะครับ และที่ผ่านมาสามแมตช์เนี่ยเราทำได้ดีแล้ว มีเพื่อนมาบอกว่ามันขาดอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แค่นั้นเองนะ คือมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสัมประสิทธิ์นะบางตัวที่เกี่ยวกับเรื่องผลชนะผลแพ้นี่แหละสกอร์พวกเนี้ย ที่จริงแล้วเราก็ควรจะเก้าสิบหกแล้วครับ ยังไงในสายตาผมก็อยู่ที่เก้าสิบหกแล้วครับแล้วผมมั่นใจนะ ว่าเราชนะกัมพูชาได้ นะครับผมคิดว่าเรามาดีแน่นอน สำหรับตัวผู้เล่นที่จะลงเล่นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นนะนักเตะหลายๆคนนะผมจะไล่รายชื่อนะ นักเตะที่อาจจะไม่ได้ลงในแมตช์กัมพูชานะมีสุพนัทเหมือนตานะครับ สุภโชคสารชาตินะครับเอกนิษฐ์ปัญญา วีระเทพป้อมพันธ์ พีรดลฉ่ำรัศมีทิตาธรอักษรศรีสลิงคารพรหมสุภะพรรษาเหมวิบูลย์ ปฏิวัติคำใหม่นักเตะที่ผมไล่รายชื่อมานี้คือนักเตะที่ ลงทำการแข่งขันนะแล้วใช้ ร่างกายใช้ความทุ่มเทในการเล่นกับทีมชาติไทยเรามาอย่างหนัก เมื่อสามแมตช์ที่แล้วนะครับ ที่สมควรจะ rotation ส่วนนักเตะที่เหลือนะครับ ก็จะมีอานันต์ยอดสังวานนะครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะ นิโคลัสมิเคลสันนะครับที่ได้พักแมตช์ที่แล้วนะลงแค่ครึ่งหลังนะเป็นตัวเปลี่ยน แล้วก็สุพนันท์บุรีรัตน์เจมส์เบรดฟอร์ดนะครับกำพลปฐมบัคกุล กรกฎพิพัฒน์นัดดาโจนาธานเข็มดี เฉลิมศักดิ์อักขีครับที่ที่ได้พักเหมือนกัน นะครับแล้วรวมรวมทั้งกฤษดาด้วยนะกฤษดานนทรัตน์นะครับ ก็ถือว่า นักเตะที่ผมอ่านชื่อมาเนี่ยถึงแม้ว่า คือการจัดตัวผู้เล่นเดี๋ยวผมจะพูดอีกคลิปหนึ่งนะ ผมมองดูแล้วนะหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นตัวสำรองนะแต่ผมคิดว่าสามารถจัดการกัมพูชาได้ เดี๋ยวผมจะ ผมจะดูว่าอิชิจะจะใช้วิธีการไหนนะครับ ผมมีความ มั่นใจบางสิ่งบางอย่างนะเกี่ยวกับอิชิเนี่ยคืออิชิเนี่ยเขาทำงานในลักษณะที่เขาทำงานเป็นทีมงานครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชผู้รักษาประตูนะ แล้วก็มีลักษณะของเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬานะเขามีโค้ชฟิตเนสนะครับ ดูแลเรื่องอาหารดูแลเรื่องสภาพร่างกายเขามีข้อมูลเหล่านี้ และเขามีการวางแผนเป็นสตาฟเป็นทีมนะ ของอิชิเขามีทีมงาน ดังนั้นนะครับวิธีการทำงานของอิชิเนี่ย จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้ว่าเขาทำงานยังไง เขาเขาเป็นต้นแบบนะอิชินี่ว่าเขาทำงานยังไงเกี่ยวกับการจัดตัวผู้เล่นในแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์ ที่เราบอกไว้เลยครับว่าเราอ่านทางเขาไม่ออกจริงๆ เขาทำงานในลักษณะที่ไม่มีใครอ่านทางอิชิและทีมงานออกว่าเขาจะจัดตัวผู้เล่นคนไหนลงสนาม และเวลาลงสนามแล้วเนี่ย เขาให้โอกาสนะ อิชินี่ให้โอกาสนักเตะ จนจนนักเตะเหล่านั้นนะสามารถเล่นได้นะครับตามมาตรฐานที่อิชิต้องการนะ และผมผมจะเห็นแน่นอนครับคืออนันต์ยอดสังวานเนี่ยเขาเริ่มสตาร์ทเครื่องได้แล้วนะครับในในแมตช์ที่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเราจะเห็นอนันต์อีกรอบหนึ่ง เขาอาจจะจับคู่กับวรชิตก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เรามาคุยกันอีกคลิปหนึ่งครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ ผมผมมองแล้วว่ามันน่าสนใจมาก แมตช์กับกัมพูชาเนี่ยจะเป็นแมตช์ที่สุดมันอีกแมตช์หนึ่งนะ ไม่ไม่เบื่อแน่นอนกัมพูชาเข้ามาเข้ามาแบบไม่ใส่เกียร์ถอยกับเราอะ และตัวเราเองเนี่ยถึงแม้ว่านักเตะหลายๆคนเราจะ rotation แต่ผมเชื่อว่า ตอนนี้นักเตะเราทุกคนปลดล็อกหมดแล้วครับ ในทีมในทีมของอิชิตอนนี้ นักเตะยังบัตรและนักเตะแกนหลักเก่าอะ สามารถปลดล็อกในสิ่งที่ตัวเองติดติดขัดมาได้เกือบทุกคน ดังนั้นแมตช์ที่เจอกัมพูชาจึงเป็นแมตช์ที่ที่จะมันมาก และถ้าเราชนะได้นะชนะกัมพูชาได้นะ เราจะลอยลำเข้ารอบสองในอันดับหนึ่งอย่างสง่างามที่สุด ก็คือการได้สิบสองแต้มเต็มจากสี่แมตช์ครับ อันนี้อันนี้เรามาช่วยเชียร์ให้ทีมชาติไทยเราทำให้ได้นะ เสียดายนะเสียดายที่เราไปเสียประตูให้ให้สิงคโปร์สองลูกอ่ะ การเสียประตูสองลูกมันมาจาก นะครับการสเกลอย่างสมบูรณ์ในการดูว่าจะทำประตูทีมชาติไทยเราได้อย่างไร ผมเชื่อว่าโมเดลนี้เนี่ยชาติอื่นๆที่ต้องการเอาชนะทีมชาติไทยเขาเขาจะเลียนแบบ วิธีการที่จะยิงประตูทีมชาติไทยได้นะ คือวิธีการยิงของเสือเหลืองในอดีตและวิธีการยิงของเวียดนามครับ สไตล์นี้เลยคือโยนคือโยนข้ามมิดฟิลด์ลงมา แล้วก็ให้ผู้เล่นกองหน้านี่วิ่งแข่ง เขาทำลายเขาทำลาย แดนมิดฟิลด์เราทำลาย เกมของเราอะ เพื่อจะโยนยาวเขาโยนยาวมาจากประตูด้วย เขาไม่เขาไม่เขาไม่ได้ให้เซนเตอร์โยนด้วยนะเขาให้ผู้รักษาประตูโยนเลย เล่นในจังหวะที่เราเผลอ สไตล์นี้ผมเห็นแต่เสือเหลืองมาเลเซียและเวียดนามเท่านั้นครับที่ใช้ ผมผมไม่นึกว่า โค้ชของ ทางสิงคโปร์เขาจะใช้วิธีนี้ แล้วเขาได้ผลสองลูกเลยเพราะว่า ประสิทธิภาพที่เขายิงอ่ะผมเชื่อว่าเขามีการซ้อมมาอย่างหนักที่จัดการทีมชาติไทย แผนนี้ซ้อมมาอย่างหนักครับโยนยาวแล้วก็ยิงไง ถ้าไม่งั้นเขาไม่สามารถจะ ทำกันได้ขนาดนี้บุกยิงสองครั้งได้ได้ประตูสองครั้งเขาซ้อมมาหนักมาก และตรงนี้เราต้องระวังให้ดีว่าจะมีการใช้ซ้ำอีกในทีมชาติอื่นที่แข่งกับเรา โดยเฉพาะกัมพูชาอาจจะเลียนแบบสิงคโปร์ก็ได้ นะครับ ผมคิดว่าอิชิรู้แล้วแหละเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นแมตช์ที่จะเกิดขึ้นในกัมพูชาจะเป็นแมตช์ที่มันมาก เพราะว่านักเตะเราปลดล็อกนะอนันต์ยอดสังวานผมจะเห็นอนันต์เล่นอีกครั้งหนึ่ง นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากเห็นโฟแบร์เล่นอีก แล้วก็ครั้งนี้ลองเอาโฟแบร์จับคู่กับวรชิตดูสิครับวรชิตไม่ค่อยได้ลงผมว่าได้เรื่องเหมือนกันนะ และอีกอย่างหนึ่งไวเดเชอร์มีสิทธิ์จะได้ลงอย่างสูงเลย ถ้าไวเดเชอร์ได้ลงเนี่ยผมถือว่ายอดเยี่ยมเพราะว่าไวเดเชอร์ตอนนี้กำลังสตาร์ทเครื่องติด และยังยังมีความฟิตความพร้อมนะ นะครับสำหรับไวเดเชอร์ จุดนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับเราจะมามาวิเคราะห์ละเอียดเกี่ยวกับทีมชาติไทย ชุดที่จะแข่งนัดสุดท้ายกับกัมพูชาในรอบแรก ว่าเราจะสามารถเอาชนะกัมพูชาได้อย่างไรบ้าง
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang xịt Kim Sang xịt đấu chân Việt Nam, ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบาน เขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเนี่ยข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นลาว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วที่จิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สุหิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High H X X in the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang xịt Kim Sang xịt đấu chân Việt Nam, ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบาน เขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องและข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นลาว ข่อยทีมชาติ ลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์คือดอกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตรักไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬาไทยแลนด์สู้ยิตาไทยแลนด์ไทยแลนด์น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand Thailand Land of football King of Asian Football Championship of Chaki Asan Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.